5 ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มจากจีนที่โคตรมาแรงที่สุดในปี 2024 จะมีแบรนด์ไหนกันบ้าง ไปดูกันได้เลย ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากเอเชียธุรกิจ ช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ นี่เฮาวัยรุ่นแดงมังกรนี่คือผ่าธุรกิจ รายการที่จะเล่าประวัติธุรกิจจากทั่วทุกมุมโลกให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ <coughs> แอปเป็นคนจีนตั้งนาน ช่วงนี้ไม่ว่ามองไปทางไหน ก็เจอแต่ข้าวของจากแบรนด์จีนที่เข้ามาตีตลาด ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยคุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ดังจากฝั่งตะวันตก แต่กลับมีราคาที่ถูกกว่า โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินเนี่ย แน่นอนว่าสายกินอย่างผมต้องไม่พลาดอยู่แล้ว วันนี้เลยจัดมาให้แบบเบิ่มๆกับ 5 แบรนด์อาหารและเครื่องดื่มจากจีน ที่คัดมาแล้วว่ากำลังได้รับความนิยมในตอนนี้ เราจะพาไปทำความรู้จักและส่องกลยุทธ์การทำ marketing ของทั้ง 5 แบรนด์ อย่ารอช้าไปดูกันได้เลย Let's go มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันเลยครับ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันดีอยู่แล้ว กับไอศครีมและชานมที่มีมาสคอตเป็นตุ๊กตาหิมะอย่างมี่เสียว เอ้ย มีซั่วฮันแน่ ถ้าอ่านแบบนี้เนี่ย แสดงว่าไม่ได้กดติดตามช่องเอเชียธุรกิจอะดิ กดเลยกดเลย mixue นั้นมีต้นกำเนิดมาจากชายที่เคยขายน้ำแข็งใส ก่อนที่จะตัดสินใจมาลองขาย product ใหม่ๆ อย่างไอศครีมโคนที่กำลังเป็นกระแสในประเทศจีน ตามด้วยเมนูเครื่องดื่มอย่างชานมไข่มุก ชามะนาว และกาแฟที่มอบรสชาติที่ดี ในราคาที่ถูกแสนถูกกว่าบรรดาร้านอื่นๆ ที่ขายสินค้าเดียวกัน ส่วนประวัติโดยละเอียดเนี่ย เราก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้ว กดตัวไอตามไปดูกันได้เลย แล้วคุณล่ะ ชอบเมนูไหน คอมเมนต์บอกกันด้วยล่ะ แบรนด์ที่ 2 ก็ยังคงอยู่กับชานมอีกเช่นเคย อย่างแบรนด์ chagee ที่คนไทยรู้จักในชื่อ ร้านชานมไร้ไข่มุกฮันแน่ งงละสิ ในยุคที่คนจีนส่วนใหญ่ทั้งวัยรุ่นและวัยทำงานเนี่ย ไม่มีใครสนใจการดื่มชาจีนแบบดั้งเดิม ที่มีความพิถีพิถัน แต่นี่แหละครับ เป็นโอกาสให้กับ chagee ได้เฉิดฉาย โดยการนำเอาใบชาสดๆ มาชงเป็นชานม และด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เรื่องของกลิ่นที่หอมกว่า รสชาติที่ไม่เหมือนเจ้าอื่น ภายในระยะเวลา 4 ปี ก็สามารถขยายสาขา franchise ออกไปได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมแล้ว 2,900 กว่าสาขาทั่วโลก โดยมีเมนู Signature Layer Custom Soft Power on the Rock Healthy อย่างชานมมะลิ ผมเองก็ไม่พลาดไปลองมาแล้ว อย่างที่บอกเลยครับ ว่ามันกลมกล่อมถึงใจหอมมากๆด้วย ส่วนในไทย chagee มีสาขาทั้งหมด 2 สาขา ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ อย่างเซ็นทรัลเวิลด์และสยามสแควร์ซอย1ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปลองกันได้เลยครับ มาถึงแบรนด์ที่ 3 เอาใจคอกาแฟกันบ้างกับ Luckin Coffee ร้านกาแฟที่ได้รับฉายาว่าแจ็คผู้ล้มยักษ์ จากการนำกาแฟเข้ามาตีตลาดคนในประเทศจีน ที่มีชาเป็นเครื่องดื่มหลัก ด้วยกลยุทธ์กาแฟพรีเมียมราคาเข้าถึงได้ เพื่อท้าชิงอันดับหนึ่งในแฟรนไชส์ร้านกาแฟ นอกจากนี้ Luckin Coffee ยังมุ่งเน้นโมเดลธุรกิจแบบ offline to online หรือ O2O เน้นการ Delivery และ Grab and Go เพื่อให้ตัวเองเป็นร้านกาแฟที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนทุกคนสำหรับรสชาติเนี่ย บอกได้เลยครับว่าเทียบเท่ากับแบรนด์ดังอย่าง Starbucks ได้เลย ผมว่าต่อไป Starbucks มีหนาวได้แน่ เพราะ Luckin Coffee คุณภาพเทียบเท่ากันเลย แต่ราคาถูกกว่าตั้งเท่าหนึ่ง ใครชอบเมนูไหนก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ด้วยนะ แบรนด์ที่ 4 เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นแบรนด์อาหารจีนอันดับต้นๆ ที่หลายคนนึกถึง อย่างไหตี้เหลา หม้อไฟหมาล่าต้นตำรับจากมณฑลเสฉวน และในปัจจุบัน Haidilao ก็ได้เติบโตขึ้นจนเปิดแฟรนไชส์ได้กว่า 1,600 สาขาทั่วโลก โดยเน้นการบริการลูกค้าแบบใส่ใจเป็นพิเศษ และมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า อย่างวันเกิดหรือวันครบรอบ ก็จะมีช่อดอกไม้ที่อวยพรให้กับลูกค้า แม้แต่ช่วงที่รอคิว พนักงานก็จะคอยดูแลแบบยาสีฟัน
คืออะไรอ่ะพี่
ใกล้ชิดไง
โอ้ย สภาพ
บริการดีสุดๆ take care ลูกค้าดีมาก ช่วยลูกค้าทุกอย่าง จนจะเหลือแต่เคี้ยวแทนผมแล้วแหละ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับด้วยความที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกเพศทุกวัย แถมยังออกโปรโมชั่นมาดีมากๆ สร้างความสนุกสนานในการกินชาบูให้กับลูกค้า จึงไม่แปลกใจเลย ที่ทำให้ในปีที่ผ่านมา มีรายได้มากกว่า 195,600 ล้านบาท ว้าสุดยอดไปเลยลูกเพียและแบรนด์สุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ที่กำลังมาแรง อย่าง Zhengxin Chicken Steak เป็นชายไก่ทอดที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 15 บาท แบบเดียวกับ mixue และเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก หลังจากที่มาเปิดในประเทศไทย ด้วยเมนูไก่ทอดและสเต็กไก่บาร์บีคิว โดยมีมาสคอตเป็นราชาไก่ผู้ยิ่งใหญ่ จนเมื่อปีที่แล้วมีสาขาถึง 20,000 สาขา และยังเป็นหนึ่งใน 100 แบรนด์อาหารจีนชั้นนำส่วนในไทยมีอยู่ 2 สาขา โดยที่สาขาแรกอยู่ที่วันคอนเน็กแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สาขา 2 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 ผมไปลองมาแล้ว จัดว่าเด็ดเลยครับ ยิ่งไก่บาร์บีคิวเนี่ย ยิ่งถึงใจ ถ้าใครที่อยากรู้ประวัติแบบจัดหนักจัดเต็มของแบรนด์นี้ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 100 ไลค์และเดี๋ยวเราจะทำมาเสิร์ฟให้เองครับ ที่จริงแล้วยังมีอีกหลายแบรนด์มากๆในจีน ที่กำลังโด่งดัง และเหตุผลที่ทำให้แบรนด์จีนกำลังเป็นที่นิยมในพศนี้ นั่นคือคุณภาพของสินค้าที่ดีขึ้น จนสามารถแข่งขันกับแบรนด์ระดับโลก แต่กลับมีราคาที่ถูกกว่าและเข้าถึงได้ง่าย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากนโยบายของรัฐบาลจีน ที่สนับสนุนแบรนด์ท้องถิ่นในการขยายตลาดไปยังต่างประเทศ รวมถึงการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อีกทั้งการตลาดและประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศ ยิ่งทำให้แบรนด์จีนเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในระดับสากล แล้วทุกคนชอบแบรนด์ไหนกันบ้าง หรืออยากให้ทำคลิปเจาะลึกธุรกิจไหน คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจากเอเชียธุรกิจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ